สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับในมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคม 2568 เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @py24 ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย py24 ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้อง @py24 ครับเราจะมาเริ่มการเกาะติดชั่งกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทย7สีเลยนะครับมาเริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันจริงเวลา 12 นาฬิกาตรงนะครับณเวทีมวยกองทัพอากาศนะครับแต่ว่าเริ่มถ่ายทอดสดผ่านช่อง 8 เวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่ถ่ายทอดสดผ่านช่อง 8 เวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือ 3 ดาว NF ลูกสวนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือเพชรธนวัฒน์หนุ่มทันเทพพิกัด 132 ปอนด์นะครับเมื่อวานนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับทำการชั่งน้ำหนักนักมวยตั้งแต่เมื่อช่วงหัวค่ำของวันเสาร์ก็คือเมื่อวานนะครับ ทางด้านฝ่ายแดง 3 ดาวมา 131 ขาดไป 1 ปอนด์นะครับก็ถือว่ามาน้ำหนักไม่ค่อยสวยนะครับขาดไป 1 ปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรธนวัฒน์มา 132 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดความสูงความยาวก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ3ดาวนี้ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกสวนนะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่ 3 ชูธงเกียรติชัดชัยนะครับที่มวยดีวิถีไทยชก 132 ปอนด์เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรธนวัฒน์นะครับก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์คูชาตินะครับล่าสุดก็แพ้น็อกยกที่2นะครับนพเก้าบ้านตากเรดิโอที่มวยดีวิถีไทยชก 136 ปอนด์เมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเรทยังไม่เปิดนะครับสำหรับศึกมวยดีวิถีไทยเรทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับแฟนมวยก็สามารถเข้าไปอัปเดตเรทมวยในช่วงที่เรทเปิดแล้วนะครับได้ที่เพจ Facebook มุมสังเวียนครับช่วงเช้าศึกมวยดีวิถีไทยเรทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับแต่ว่าคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับดูว่าน้ำหนักมาสวยกว่านะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายแดงมาน้ำหนักขาดไปถึง 1 ปอนด์เลยนะครับดูว่าน้ำหนักไม่สวยน้ำหนักทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูมาสวยกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรธนวัฒน์หนุ่มทันเทพครับ ส่วนคู่ที่ 2 รองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงคือศิลปะไทยสากุลรัตนะนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินรักดินแดงทีเด็ด99พิกัด125 ปอนด์นะครับเมื่อวานทางด้านฝ่ายแดงศิลปะไทยมา 124.9 ขาดจุด1ส่วนฝ่ายน้ำเงินรักดินแดงนะครับมา 124.2 ขาดจุด8นะครับมาน้ำหนักขาดคนละนิดคนละหน่อยด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูขาดเยอะกว่านะครับความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูสูงกว่าลอยกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับศิลปะไทยนี้ซ้อมอยู่ที่สิทธิ์ครูชาตินะครับล่าสุดนะครับไปนักยกที่3ฉายตะวันบุรณามวยไทยที่มวยดีวิถีไทยชก129 ปอนด์เมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรักดินแดงฟิตซ้อมอยู่ที่ทีเด็ด99นะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนธีรพลบำรุงสิทธิ์ที่เวทีมวยกองทัพอากาศชก126 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเรทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรักดินแดงทีเด็ด99นะครับกระดูกมวยอาจจะดูเสียเปรียบนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายผมดูว่าหนุ่มสดห้าวกว่านะครับและวันนี้ดูได้ใหญ่ด้วยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรักดินแดงที่เด็ด99เด็ดยังไม่เปิดครับส่วนคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการป้องกันแชมป์100 ปอนด์ของศึกมวยดีวิถีไทยด้วยนะครับทางด้านฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์ก็คือยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพลส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นพิกัด100 ปอนด์นะครับเมื่อวานทางด้านฝ่ายแดงยุทธจักรมา 100.8 ลดจุด8ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือพยัคฆ์บักมา 99.6 ขาดจุด4นะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับฝ่ายแดงนะครับยุทธจักรนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ปอเปาอินนะครับล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่ 4 วุฒิชัยเล็กกอวุฒิชัยที่ศึกจิตเมืองนนท์ชก100 ปอนด์เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือพยัคฆ์ฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิ์กำนันเน่งนะครับที่จังหวัดชัยนาทนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนบอลใส่บางเทามวยไทย MMA ที่มวยดีวิถีไทยชก101 ปอนด์นะครับเมื่อวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาเรทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นนะครับกระดูกการผ่านมวยดูได้เปรียบผ่านของดีๆมาเยอะกว่านะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับเรทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับคู่ที่ 1 ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรธนวัฒน์หนุ่มทันเทพนะครับดูว่าน้ำหนักมาสวยกว่าครับคู่ที่ 2 ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรักดินแดงทีเด็ด99นะครับกระดูกเป็นรองนะครับแต่ว่าหนุ่มสดห้าวและวันนี้ดูได้ใหญ่กว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินรักดินแดงทีเด็ด99นะครับส่วนคู่ที่ 3 คู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นนะครับผมดูว่าช่วงหลังครับกระดูกการผ่านมวยดูได้เปรียบผ่านของแข็งๆมาเยอะกว่าครับและสำหรับมวยรักมวยชอบหนึ่งตัวของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่ 3 นี่เลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นครับมาต่อกันที่ศึกมวยไทย7สีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1นี่เป็นนักมวยมาเสริมแทนด้วยกันทั้งคู่นะครับเดิมทีจะมีรายการในสัปดาห์หน้านะครับวันที่ 31 สิงหาคมสัปดาห์หน้าครับเนื่องจากว่าทางด้านเด่นเมืองจันทร์นะครับแจ้งถอนไปนะครับโปรโมเตอร์จึงดึงออกทั้งคู่แล้วก็ไปเอาคู่นี้มาเสียบแทนนะครับโดยที่ทางด้านฝ่ายแดงก็คือเพชรสิงห์ขอนสอสมานกาเมนนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฟิลพดุงชัยมวยไทยนะครับพิกัด107 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงเพชรสิงห์คอนมาเหยียบตาชั่งลดน้ำหนักเยอะอยู่พอสมควรนะครับ 2-3 ปอนด์เลยนะครับก็ถือว่าน้ำหนักมาไม่ค่อยสวยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินฟิลนะครับมา 107.2 ลดจุด2นะครับความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายแดงดูจะลอยๆกว่านิดๆนะครับ ฝ่ายแดงเพชรสิงห์ขอนนี่เป็นนักชกจากสวนสุรินทร์นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ส.สมานกามินนะครับมีทางด้านเสียสมานปุญญอเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องเข้าในเหนียวนะครับสัตว์แข้งแรงคว้าขอปั๊มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบูดุดันนะครับ3ฟอร์มล่าสุดก็แพ้2แล้วก็ชนะ1ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนผักบุ้งเพชรเกียรติเพชรที่เวทีช่อง7ชก103ปอนด์เมื่อวันที่6กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฟิลเป็นนักชกจากจังหวัดสุโขทัยนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่พดุงชัยมวยไทยยิมที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับมีคุณพดุงชัยพันนุมาเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลเป็นมวยขวาครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งบูดุดัน3ฟอร์มหลังสุดก็แพ้1แล้วก็ชนะ2ไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรสุวรรณสิทธิ์ออดพิบูลที่เวทีราชดำเนินชก102ปอนด์เมื่อวันที่29มิถุนายนที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็จะดูสวยกว่านิดหน่อยนะครับเรทเปิดมาไม้แรกนะครับเปิดอยู่ใครต่อรองนะครับคู่ขี้สูสีเลยนะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเรทนะครับมีโอกาสที่จะปรับขยับขึ้นและขยับลงได้ตามอัตราการแทงนะครับเปิดมาช่วงแรกๆเลยนะครับเปิดใครต่อรองนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฟิลพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับน้ำหนักมาสวยกว่านะครับช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงมาน้ำหนักลดเยอะนะครับถือว่ามาน้ำหนักไม่สวยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินฟิลพดุงชัยมวยไทยยิมครับ ส่วนคู่ที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือมนพระรามสิทธิเพชรชรุกันนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินบังไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษพิกัด104ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงมนพระรามนะครับมา104ปอนด์นะครับขาดนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ขาน104ปอนด์พอดีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินบังไฟโก้มา104ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับบังไฟโก้จะดูลอยๆเหลื่อมๆนะครับฝ่ายแดงมนพระรามนี่เป็นนักชกจากจังหวัดราชบุรีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตน์นะครับมีอาจารย์สุรเสียงหล่อคอยดูแลนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็ชนะ2สะดุดแพ้1ฝ่ายล่าสุดนี่แพ้คะแนนน็อตใหม่วออุรชาที่เวทีช่อง7ชก102ปอนด์นะครับ เมื่อวันที่22มิถุนายนที่ผ่านมานะครับวันนั้นเป็นการป้องกันแชมป์ของมนพระรามนะครับแพ้น็อตใหม่แล้วก็เสียแชมป์ให้กับน็อตใหม่ไปนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินบั้งไฟโก้เป็นนักชกจากจังหวัดมุกดาหารนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สายมูลสนุกเกอร์ที่ยโสธรนะครับมีเสี่ยก๊อฟสายมูลสนุกเกอร์นะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงนะครับไล่แขนขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับและดูว่ากระดูกมวยน่าจะดูดีกว่านิดหน่อยด้วยนะครับแต่ว่ามาเยือนนะครับหน้าเสือบรรยากาศอาจจะดูเสียเปรียบเพราะว่าส่วนใหญ่เดิมทีจะชกอยู่สายศึกเพชรยินดีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับก็แพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนน้ำพุกอบหทัยราชที่เวทีราชดำเนินชก105ปอนด์เมื่อวันที่3กรกฎาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายแดงก็จะดูสวยกว่านะครับ เลทหลังชั่งไม้แรกเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงมนพระรามเจ้าบ้านเจ้าถิ่นเป็นต่ออยู่ในราคา 10-9 นะครับคู่นี้แนะนำให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบังไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับมาเยือนนะครับบรรยากาศอาจจะดูเสียเปรียบนะครับและไม่คุ้นเคยกับการชกกลางวันนะครับแต่ผมดูว่ากระดูกมวยนี่ไม่เป็นรองเลยนะครับผ่านของแข็งๆของดีๆมาเยอะเลยนะครับและดูเวทปะทะดูใหญ่ดูเต็มกว่าด้วยนะครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบังไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษเลทหลังชั่งนี้เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงมนพระรามเป็นต่อ 19 คู่นี้แนะนำให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบังไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกษครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทะเลทองโชติผลไม้สดนะครับพิกัด158ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่นี่มาน้ำหนักเกินคนละปอนด์กว่าๆด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงเกินอยู่ 1.2 นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็เกินอยู่ 1.8 นะครับมาเกินคนละปอนด์กว่าๆด้วยกันทั้งคู่ก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันนะครับฝ่ายแดงเหนือสิงห์นี่เป็นนักชกจากอุบลราชธานีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สิทธิ์กำนันนิรันดร์นะครับก็มีกำนันนิรันดร์ภาคะนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับขวางค้ำแทงแรงศอกสนอันตรายบูดูดันเก่งภูทรนะครับและเป็นจอมล่าเดิมพันที่เวทีภูทรอีกหนึ่งคนนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็แพ้1ชนะ1แล้วก็เสมอ1ล่าสุดก็เสมอกับทะเลทองโชติผลไม้สดที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับทะเลทองก็ไปในโชคจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สภาราชนะครับก็มีอาจารย์บุญชอบภาราชนะครับเป็นคนดูแลนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องนอกได้ในดีสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกแรงเข้าในเหนียวยัดไส้แรงเก๋ากระดูกดีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็แพ้1ชนะ1แล้วก็เสมอ1ล่าสุดก็เสมอกับเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์ที่จังหวัดสุรินทร์ก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมา3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีนะครับ คู่นี้เคยปะทะกันมาแล้ว2ครั้งนะครับที่เวทีภูธรครั้งแรกนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงเหนือสิงห์ชนะแตกมาในยกที่4ล่าสุดก็เสมอกันมาแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะครับไฟนี้เป็นไฟที่3ไฟแตกหักนะครับมาแก้มือกันอีกครั้งหนึ่งที่เวทีช่อง7 4นะครับสนามกลางๆเลทเปิดมาไม้แรกนะครับคู่ขี้สูสีนะครับเปิดที่ฝ่ายแดงเหนือสิงห์นะครับเป็นต่ออยู่ในราคา 10-9 นะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์นะครับสถิติดูดีกว่านะครับเพราะว่าเคยชนะมา1ครั้งและเสมอ1ครั้งนะครับและผมดูว่าหนุ่มสดร่างกายดีกว่าครับวันนี้น่าจะย้ำแค้นเป็นครั้งที่2ได้ครับเลทเปิด19อยู่ที่ฝ่ายแดงเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์ครับส่วนคู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการนะครับก็เป็นการแก้มือล้างตากันอีก1คู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือยกคีรี TN มวยไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสิทธินายกทวีปตะพงพิกัด119ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่ก็มาเกินคนละปอนด์เศษๆด้วยกันทั้งคู่ก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ฝ่ายแดงนะครับหยกคีรีเป็นในโชคจากจังหวัดสุรินทร์นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ TN มวยไทยนะครับมีนกน้อย TN มวยไทยเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลเป็นมวยขวาเข่าครบเครื่องนะครับเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งบูดุดันนะครับเป็นมวยเข่าในทรงแข็งแรงเข่าอาชีพนะครับแต่ว่าเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้2ครั้งนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับก็แพ้2แล้วก็ชนะ1ไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนเพชรฤทธิ์นะครับเหล่าโชคเจริญราชสีห์ที่เวทีช่อง7ชก119ปอนด์เมื่อวันที่13กรกฎาคมที่ผ่านมาส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นเป็นในโชคจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ศักดิ์บุรีรัมย์นะครับมีอาจารย์ฉลองศักดิ์สอธนิกุลนะครับเป็นคนดูแลนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับวงในไล่แขนนะครับของคอล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งศอกสวนรุนแรงนะครับฟอร์มสดเลยนะครับและเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้ถึง2ครั้งเลยนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟนะครับล่าสุดก็ชนะแตกยกที่4นะครับยกคีรี TN มวยไทยที่เวทีช่อง7ชก119ปอนด์เมื่อวันที่4พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับเรทนะครับเปิดเสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสิทธินายกทวิปตพงศ์นะครับเพราะว่าคู่นี้เคยปะทะกันมาแล้วถึง2ครั้งนะครับครั้งแรกที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินเบียดชนะมานะครับครั้งที่2ล่าสุดนะครับที่เวทีช่อง7สีแห่งนี้นะครับก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินที่ชนะแตกมาในยกที่4นะครับก็ถือว่าวันนั้นเกิดอุบัติเหตุหัวชนกันแตกนะครับวันนี้ก็เป็นไฟที่3นะครับไฟแตกหักนะครับมาดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะตีไข่แตกได้หรือว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะทำแฮตทริกได้นะครับคู่นี้แนะนำให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับหยกคีรี TN มวยไทยนะครับผมดูเข่าในน่าจะทำได้ดีกว่านะครับวงนอกจังหวะฝีมือวงนอกนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินน่าจะทำได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าประกบวงในผมดูว่าเข่าในของทางด้านฝ่ายแดงหยกคีรี TN มวยไทยนะครับเข่าทรงแข็งแรงกว่าเข่าในอาชีพนะครับวันนี้ผมบอกว่าน่าจะตีไข่แตกแก้แค้นได้ครับเลทหลังชั่งเปิดอยู่ที่เสมอฝ่ายน้ำเงินเด่นสิทธินายกทวีปตพงศ์คู่นี้แนะนำให้รองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยกคีรี TN มวยไทยครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับคู่ที่1นะครับเลทเปิดใครต่อรองนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฟิลพดุงชัยมวยไทยยิมนะครับผมดูช่วงเช้าน้ำหนักมาสวยกว่าครับคู่ที่2เลทเปิด19อยู่ที่ฝ่ายแดงมนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันนะครับคู่นี้แนะนำให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับบังไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกตนะครับผมดูกระดูกการผ่านมวยไม่เสียเปรียบเลยนะครับและเวทปะทะก็ดูเต็มกว่าด้วยแนะนำให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินบังไฟโก้ช่างนุ่นศรีสะเกตครับคู่ที่3เลทเปิด19อยู่ที่ฝ่ายแดงเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์คู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์นะครับผมดูว่าหนุ่มสดร่างกายดูดีกว่าและสถิติก็ดูดีกว่าด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงเหนือสิงห์สิทธิ์กำนันนิรันดร์ คู่ที่4นะครับคู่เอกนำรายการนะครับเลทเปิดเสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับเด่นสิทธินายกทวีปตพงศ์นะครับคู่นี้ก็แนะนำให้รองไปที่ฝ่ายแดงครับยกคีรี TN มวยไทยนะครับผมดูว่าเข่าในเหนียวกว่าเข่าในทำได้ดีกว่าครับอยากให้รองไปที่ฝ่ายแดงยกคีรี TN มวยไทยครับและสำหรับมวยรักมวยชอบหนึ่งตัวของมวยไทย7สีในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่1เลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฟิลพดุงชัยมวยไทยยิมครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งนะครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ